ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวกลับด้วยกันค่ะ เดี๋ยวทุกคนอย่าอย่าเพิ่งกลับนะคะ
อ๋อ
จะมีอย่างนี้เดี๋ยวรอให้พี่เอเสร็จก่อน
อ๋อ
จะให้ได้ทุกคน
น้องหลินเต็มมือแล้วเลื่อนหมดตัว อุ้ยไม่ส่งของให้ลงไลฟ์ดีกว่า ใจร้ายมาก ของล่วงพี่เอพี่เอของล่วง
ไม่ไม่มันมันไม่เป็นไรป้ายป้ายเฉยๆ
ไม่ส่งของให้ลงไลฟ์นะ
จูนถ่าย
ครูเข็นวะครูเข็นวะ ครูเข็นไหม
ถ่ายให้
ถ่ายยังอุ้ยแม่ล่วง อ่า capture กันเอานะคะ พี่เติ้ลสวัสดีค่ะ ขู่ปะขู่วะ แมวน้ำสักสามตัวห้าตัวก็ได้นะ แหมพี่หญิงฟินเลยนะ
พี่ทำมาทุกอย่าง
ไหนจริงเหรอพี่หญิงทำเองหมดเลยเหรอ ล้อเล่น ไม่ลงหรอก ถ้าได้ปลาวานสักสองตัวก็ไม่ลงแล้วไลฟ์อ่ะ จะมีพี่ๆใจดีไหมนะปลาวานสักสองตัวสามตัว หกร้อยเอง
พี่หลินพี่หลินอะไรของพี่หลินใช่ไหม
อืม
แล้วพี่หลินจะแคปยังไงอ่ะ
ก็หลินเข้าไปดูในไลฟ์สดแล้วหลินก็แก็บให้ได้
อ๋อเหรอ
ห้ามลงนะห้ามลงนะต้องได้ปลาวานสองตัวและหลินว่าเนี่ย พี่หญิงก็คือของให้เยอะมาก ปลาหางนกยุงก็ได้ค่ะ
พี่พี่หญิง
บุ๊กถ่ายรูปก่อน อุ้ยขอบคุณค่ะพี่การ์ตูน เออหนูอ่านชื่อไม่ออกเลยอ่ะพี่ วี เจ วี ลงอักขระเหรอพี่ มัดอยู่ตรงไหนมัดดูไลฟ์พี่อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวออกไปรับมัดก่อนนะ อ่ะ แคปเอา อยู่หน้าตึก ออกไปรับน้องมัดแป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งโวยวายนะโวยวายด่านะ มัดอยู่ตรงไหนอ่ะ พี่พี่ต๊อบพี่ต๊อบเห็น มัดอยู่ไหนวะ ไม่รู้ว่าใคร ทักหามัดให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เขามารออะไรกันอ่ะดูดิ พี่คะ มัดอยู่หน้าตึกโอเคโอเค ใครไม่รู้ ใครไม่รู้ เขาคือใครอ่ะมัดเขาคือใครอ่ะ มัดไปเร็ว เจน เจนไหนอ่ะพี่ หนูเหรอ ตื่นเต้นเหรอ อ๋อ ไปไหนวะ
ไปเซ็น พอดีพี่เขาทำกระเป๋ามาแจกแฟนคลับพวกหนูพี่ แล้วทีเนี้ยก็เลยจะให้พี่เอกับน้องอ่ะเซ็นกระเป๋าให้ แล้วก็จะแจก
อืม หุยเดี๋ยวหลินให้พี่เอเซ็นโทรศัพท์ดีกว่าจะได้มีแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนก็ได้พี่ ของเรายังไงเราก็เจอกันอยู่ตลอดแล้ว
เราเราเอาไว้เป็นที่บีบไว้
บีบบีบบีบเข้ามานิดนึงได้ไหมอะคะเผื่อคนอื่นเขาจะได้นั่งด้วย พี่เอไม่ได้เอาอะไรลงมาใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหม
เอามาแค่ ใช่
ปิดได้ไหม โอ๊ยอุ๊ยอันนี้มันจะร่วงหน่อย
เอามาเผื่อ
อ๋อ มาช่วยกันถือของกลับบ้านกันใช่ไหมใช่ค่ะพี่เติ้ล
ไลฟ์อยู่เหรอฮะ
พี่เติ้ลใช่
ต้นสวัสดีครับ น้องตื่นเต้นแบบว่ามือเย็นมาก
จักแร้เปียกด้วยนี่
จะเป็นลมแล้วเนี่ย
พี่เอต้องไปเซ็นด้วยปะ
เออรายการสด
อุ๊ยแล้วหลินถือของไปเลยเหรอวะเออถือไปก็ได้อะ ไม่รู้จะวางไงอะเอาไปด้วยกันเลยแล้วกัน
ผู้จัดการส่วนตัว
ผู้จัดการส่วนตัว
ตามไลฟ์ค่ะหนูหนูขอตามไลฟ์นะ หนูขอตามไลฟ์ติดติดชีวิตเขาค่ะ
ติดชีวิต
อืม
ปิดแล้ว
เดี๋ยวแบ่งกินกับพี่ อ๋อ เวลาบุ๊กตื่นเต้นบุ๊กมือเครียดเหรอเอ้ยไม่ใช่มือเครียดว่ะมือเย็น
นี่ไงลองลองมา พักไปเรื่อยๆมันมีทั้งหมด
พี่เติ้ลบอก
มือเย็นใช่จักรแลเปียกเลย
ทุกคนรู้แล้วค่ะว่าหนูรักแร้เปียกอ่ะเพราะฉันพูดไปแล้ว
เขาไลอยู่
ฉันพูดไปแล้ว น้องบุ๊กจักแร้เปียกอ่ะ
ติดไหมพี่ไม่ติดหรอ
เห็นกันไหมอ่ะ หรือว่าต้องมุมกว้างวะ
ใส่ถุงให้ดีนะเพราะว่ารูปมัน balance กัน
ได้เจ๊ก้อนทองรอบหน้ามาเลยมาจ้างหลินเป็น มาจ้างหลินรีวิวสินค้าได้นะ อาการสวัสดีค่ะ หลินกดเข้าด้อมยังไงกดเข้าด้อมยังไงอะมัด
เข้าไปหน้า หน้าหน้า TikTok หน้าโปรไฟล์น้อง
เข้าไปหน้า TikTok โปรไฟล์น้องบุ๊กนะคะ
จะมีลิงก์
ชื่อนิชาบุ๊กเหรอไม่รู้อ่ะ
ได้แล้ว เสียดายผมจังเลย
ลิงก์หน้าโปรไฟล์น้องบุ๊กนะ แกมมี่ค่ะ มาได้นะ ใครจะตามมามานะ
อันนี้กับมัน
อ๋อ เออ ใช่ เอ้า ติ๊กตอกชื่อนะชอนเหรอ
นอชลอน
ไม่ชอบ
อชลอ นิชาลี
เอ้า
ไม่ชอบ
โอ้โห อยู่กันมาขนาดนี้ขออนุญาตขออนุญาตเลิกคบค่ะ
ก็เธอตั้งชื่อยากอ่ะ
โอ้โหง่ายมากแต่พี่เอก็เรียกหนูนายชอนเหมือนกันเลย
เขาอ้าว
เกาหลีไงก็
เออ
นั่นมันอินชอนไหม
หลิน
แต่ละอันเซ็นไม่เหมือนกันได้ปะ
ขอบคุณค่ะ
ยากกว่าไหม
เอา
โรตีมีสองสุสองชุด
อุ้ยดีเลย <laughs> ขอบคุณค่ะพี่จูน
ร้านนี้อร่อยมาก
โอ้ย
ร้านดังนี่ใช่ไหม
ใช่ร้านนี้อร่อยมาก เพราะว่าเขามีส่งมีช่วงมีส่งไปนอกด้วย
กลับบ้านไงก่อน จริงเหรอ
จริงร้านเนี้ย
แล้วมันเก็บได้กี่วันอ่ะพี่จูน
แป้ง อ่าถ้าแช่ตู้เย็นเก็บได้สิบวัน แต่ปกติแป้งจะเก็บได้สองถึงสามวันไม่ไม่น่าถึง
ไม่นั้นไม่น่าถึงวันอ่ะ
ในในรายการมันก็โอเคครับหน้าตา
แป้งเขาจะมีงาดำด้วย ไม่ใช่ลานะ งาดำ
อ๋องาดำ
อ้าวมา
มาทำอะไรล่วง
ฝาปากกา
ผู้จัดการอ่านชื่อไม่ถูกแล้ว ใช่ค่ะ อ่านตามใจฉัน อ่าน
มีงาดำ
อ่านหมดไม่สนลูกใคร
ฝั่งตรงข้ามมี
อ้าว
เค เอฟ ซี
เราเป็นในนี่นี่
ข้างล่างมีส้มต
เราเป็นแอดมิน
ข้างล่างข้างล่าง
ำ ข้างล่างมีส้มต
จริงเหรอกินไหมเราไปกินส้มตำกันหิวข้าว
กินบ้างข้างล่าง
ขาสั่นดิ๊กดิ๊ก
แล้ว ก็เก็บของพี่เขาเข้าชม
ำ ตอนเธอทักมาเธออยู่ไหนอะมัด
อยู่นู่นบางนา
หุย
โอ้ยเริ่มจะหายเย็นแล้ว
แล้วทักนานมากอะ พี่นึกว่าอยู่ข้างล่าง
ไม่ หนู
หนูโดดงาน
หนูทำงานเสร็จแล้ว
อ๋อ ที่ที่ไลฟ์เต้นกับเพื่อนนะ
มีพี่มีพี่
อุ๊ยรูปนี้ตอนที่เราเจอ
มีพี่เขามีธุระ
โอ้ยตลาดมสวไปไม่ไหวค่ะ
อันไหนที่เซ็นแล้วเอาไปให้พี่เขาเลยก็ได้นะพี่
น้องตื่นเต้น น้องตื่นเต้นทุกคน ตั้งเป้าหมายใหม่ก่อน ขออนุญาตตั้งเป้าหมายนะคะ
พี่เอ หนูขอเซ็นใส่รูปหนึ่งอันได้ไหมคะ
นะครับ
หนูจะไปให้แม่ค่ะ เดี๋ยวหนูเข้าบ้านไม่ได้
ห้าร้อย
ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปให้แม่ด้วย
<laughs> เพราะว่าแม่ชอบพี่เอมากค่ะ
ห้าร้อย
แม่อุตส่าห์รูปไหนก็ได้ค่ะ แต่ขอเซ็นที่รูปด้วยหนูจะไปให้แม่ อย่างเงี้ยลูก
มีเต้นด้วยงานอะไรก่อนดิ งานอะไรอะพี่ฝน
เมื่อกี้แม่ก็โทรคอมา
ชอบคู่นี้มากขอบคุณค่ะที่เอ็นดูน้องหนูกับพี่เอ
ทวง ต้องแกะซองออกหรือเปล่า
ปากกาวิ่ง
เมื่อกี้ดาราเหรอที่เดินผ่านกันอะ
ใช่ดาราเดินผ่านตลอด
จริงเหรอ
ใช่ค่ะของ จี เอ็ม เอ็ม มั่งของช่องวันมั่ง อันนี้เขาเป็นต่างชาติที่เขาแบบ มาเพราะว่าเขารู้ว่าดาราจะเดินผ่านตรงนี้แต่เขาไม่ได้มีเป้าหมายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาจะมาหาใครอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อ๋อจริงเหรอ
ใช่
มีงานที่ไหนอีกไหมเขาถาม
แล้วตอนเย็นเขาจะมีไอเนี้ย นักแสดงค่ายอะไรมาไม่รู้ทั้งค่ายเลยนี่
ติดไหมครับ
จริงเหรอพี่จูน
ไงเนี่ยแหละใช่ใช่เขาบอก
เรารู้ได้ไงอ่ะ
ก็
อ๋อเราไปถามเขา
ทานสเลดค่ะคุยกับเขา
มูปะเนี่ยฮะอันนี้เอาไปให้แม่แต่หนูนั่งสวดมนต์ใส่ รับ
มุยแล้วมุยแล้ว
ไปบุ๊ก
ให้พี่
ขอบคุณค่ะ
ชอบมากค่ะตอนพี่เอบอกผมรักเขาขอบคุณนะคะ
มีไหม
อุ้ยพี่แพตตี้ขอบคุณค่ะ
ไหมไหมพี่ต้องเอาไปพูดครับฉัน
จะไลฟ์ใช่ไหม น้องจะไลฟ์น้องจะไลฟ์ไปตามน้องได้ต่อนะ พี่เอวาดรูปสวยมากค่ะ
ต้นแบบมันแค่นี้เองนะ ครึ่ง เอ สี่ เพราะว่า
อ๋อ
มันละเอียดมากแล้วก็มาปรับในคอม
บุ๊กจะหยิกคนแอบเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ภาพวาดแววตาน้องเป็นประกายมากใช่
สวยมากเลยเนาะ
คือว่าตอนมันกำลังอยู่
พี่ผู้ชายที่เขามากับภรรยาก็คือคนที่พี่เอแซวว่าสามีสองคนนั่นแหละ
วันที่สอง
อ๋
<laughs> ที่เขาพิมพ์ว่า
อ จากนาลิดเป็นขอบคุณค่ะ
พี่อะไรนะแล้วก็วงเล็บสามีสองคนแล้วพี่เอก็ทำท่าตกใจว่าฮะสามีสองคนอ่ะที่พี่เอแซวเขาอ่ะ
อืม แอดมิน
ดีอำนาจไม่มา
พี่หญิง
คุณแก้ตามเมีย
อ๋อที่ตามหาแฟนอ่ะเหรอ
พี่จูน
<laughs> ประกาศตามหาคุณอำนาจนะคะพี่เอ
อ๋อคนนี้เหรอ
ไม่ใช่ พี่เอเขาบอกว่าดีนะคุณอำนาจไม่มา
อ๋อ
ที่ตามหาแฟน
คุณผู้ครับ
คุณกูมีค่าขอบคุณค่ะ
นี่ที่ฝามันตกไปนะ
ป้ายิ้มหน่อย
ลืม
นั่งอยู่นี่หนูก็เห็นหลายคนละ
จริงเหรอ
ณนนท์
จริงเหรอ
ชิรวิทย์
น้านนท์มาเหรอ
สวย
พรเดิน
เดินกันให้ว่อนเลยใช่ไหม
มาถึงนี่แต่เก้าโมง
โอ้พี่จูนอ่ะนะรีบเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ใกล้ไง
อะไรอะพี่
ผมที่ฝั่งมันวิ่งตกไปอันนึง
อ่ะ ให้อันนี้หนูให้ ให้ได้ปะ
อ๋อคือต้องเซ็นรูปอีกเหรอ
ไม่ไม่มันมันเหลือหรือเปล่า
ไม่ไม่เอาไว้ให้ หนูเขียนเล่นเลยเฉย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเขียนว่าอะไรคะ พี่เอหนูเหลือที่พี่น้อยมาก
อ๋อนี่คือเอาไปแจกอีกทีนึง ก็เดี๋ยวให้น้องไลฟ์แล้วก็ไปแจกในไลฟ์น้องเลย
ใช่ถ้าเหลือก็ให้น้อง
อุ้ยพี่เออยู่บนเหรอ ไม่เขียนข้างบน
ช็อต feel เวอร์
พี่เอต้องอยู่บนแล้วล่ะต้องเขียนข้างบน
เขียนเลยอ่ะ
ทีนี้พี่เอหาที่เขียนข้างล่างใหญ่เลย
ป่านไม่ได้ไปไหนค่ะไอ้มัดทับค่ะ
บุ๊กบุ๊กระวังกระโปรงหน่อย บุ๊กระวังกระโปรงหน่อย
ใส่กระโปรงกางเกง
อุ้ยพี่โน้ตแซวว่าน้องเน่าเบอร์สอง ไม่เน่าเบอร์หนึ่งอ่ะเนอะบุ๊กไม่เอาแล้ว
หน้าเบอร์สอง
ตอนนี้บุ๊กแยกประสาทไม่ได้นะคะ
ก็เป็นแฝดกับตัวที่บ้าน
อุ้ยแต่มันเหมือนตัวนั้นอยู่นะบุ๊ก
เออ
ขาย
ตอนนี้ตอนนี้บุ๊กไม่คุยด้วย
พี่หลินไม่วางเลยอะ
เออว่ะ หลิน
ขอบคุณมากครับ
อุ้ยโชว์ให้ดูก่อนได้ไหมอ่ะ ใช่ โชว์ลายเซ็นค่ะ
แค่ได้ลายเซ็นไปฝากแม่นี่ก็ชื่นใจละ
ตาจะหลุดตลอดเวลา
มีไหม
หลิน
มีข้างเดียว
กระโปรงอ่ะเอาหนีบไว้หน่อย
โอ้ยก็ติดกับตาแต่ว่าก็ทำไม่แน่นก็ให้แม่
ติดไม่แน่นเหรอ
ก็กลับไปให้แม่
ดึงออกเลยปะล่ะ
นึกออกก็โอเคนะ
ให้พี่เอเสกคาถาเลย อันนี้ก็เล่นตบมุกเร็วมากเลยอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะช่วยยกของไปที่รถ
อุ้ยเดินขึ้นชั้นสิบเลยนะ
ขึ้นลิฟต์ไม่ได้หรอเขาให้เราขึ้นไหมอ่ะ
อืม
ไม่งั้นจะถือไปยังไงหมด
ไลฟ์ยัง ไลฟ์แล้วใช่ไหมเออ
เออไม่เป็นไรแล้วแหละแม่เลยไปเลย
สวัสดีครับ
ไปช่องน้องได้น้องไลฟ์แล้วไป
ได้ได้ได้ปลาปะ
ยังไม่ได้ปลาเลยอ่ะ
คนเอาไล่ทำไม
พี่ต๊อบมา
ไหน
ไปไปไปช่องน้องกัน
ของจะขนไปยังไงอ่ะ
พี่แพตตี้ปลาวานได้ไหม
ไปทานข้าว อืมแต่เราต้อง
แล้ว
ต้องพับ
บุ๊ก คือคนที่แบกทุกอย่าง
ไม่ได้หมายถึงว่า
ไม่แล้วแล้วดอกไม้อะแบ่งกันยังไงอะดอกไม้
พี่
ไม่ต้องไล่เดี๋ยวไป อุ๊ยไม่ได้ไล่ก็เผื่อแบบอยากไปดูช่องน้องกันอย่างนี้ อ้าวนึกว่าเดินมาแล้ว ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่
เป็นแล้วค่ะ
อืม
สอนมีคนสอนให้แล้วว่าเล่น TikTok ยังไง
เดี๋ยวว่าแต่พี่เลยหนูก็ดูเป็นอย่างเดียวนะทำคลิปไม่ค่อยเป็น
เออดูดิ
ไม่เคยทำ TikTok ไม่เคย
อันนั้นแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอมอะคะ
แบงค์จริง
อ๋อ
ไอ้ที่ที่ที่เดินเน็ตกันอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่หนูนึกว่าเป็นปลอม
ว่าจะ
เป็นกำลังใจพี่หลินขอบคุณค่ะ
ว่าเข้ายังไงแต่แต่ถามคนนี้รู้
อ๋อแล้วใช่ไหม
ยังไงใช่
ดูดิ หลินมองหลินนึกว่าแบบแบงค์กาโม่อะที่แรกอะมันสวยมากเลยอะ อันนี้ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ดอกไม้
จะไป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 ด้วยกัน แล้วเราจะขนไปยังไงขนาดนี้เราพี่ๆไปรถกันหนู
อุ้ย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 
รถหนูอยู่
บุ๊กชั้นสิบ ชั้นสิบนะ
แต่ว่ามันมีลิฟต์
เอาลงมาแล้วก็
เดี๋ยวเรายังไงเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องลงมาส่งด้วยเราต้องลงกินข้าวข้างล่างไง
อ๋อเออว่ะ
ขึ้นขึ้นไปที่รถ ถ้าพี่
นั่นน่ะดิ
เราไปไม่ไหวหรอกแล้วเราก็ค่อยเดินลงมา
โอ้ยไปหาไปไงวะ
หิ้วอะไรได้บ้างอะไรของเราบ้าง
โอ้ยมันอันนี้ของพี่
อย่าลืมกินชิฟฟ่อนนะ
ได้ค่ะไม่ลืมแน่นอน
โอ้โห รูปอ่ะ
ดูสิ่งที่บุ๊กถือ ปู ที่เหลือมันให้คนอื่น เฮ้ยมันมีรูปบุ๊กอะไอ้บุ๊กรูปเองอยู่ไหน
รูปบุ๊กอยู่ไหนไม่รู้อ่ะรูปบุ๊กพี่เอจะเอา
ใช่ไหม
เอามาถือไลฟ์ให้หน่อย รูปบุ๊กที่พี่เอจะเอาอ่ะ
ให้มาถือไลฟ์
นั่นไงอยู่ในมือ
มันขนของได้เยอะกว่าพี่บุ๊กอีกบอกเลยตรงนี้
พี่เออันไหนให้น้องถือบ้างคะไม่มีแล้วใช่ไหม
อันนี้พี่ถือได้เลย
บุ๊กถือดอกกุหลาบไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกไม้ไว้ ใช่ใช่ใช่ทุกคนช่วยถือไปรถ แล้วอันนั้นด้วยไหมคะ ต้องแบ่งรอบไปปะ ใช่ใช่อันนั้นด้วยไม่ใช่เหรอ ถือนะไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กของมันจะล่วง ของมันจะล่วง
มูลี่น่าดูเฮ้ยเฮ้ยอะไรก็ได้นะปูกับเงินก็ไม่ได้
อยากไปช่วยถือ มาค่ะมามาช่วยกันถือ ไม่มันมีอันไหนอีกอันนู้นด้วยป่ะน่ะ อันนู้นด้วยป่ะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นกระเป๋าเสื้อผ้าดู
อ้าวแล้วอันนู้นอ่ะขอ จะมีมันจะมีใครนั่งเฝ้าไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าไม่มีของสำคัญเหรอ
ไม่มีค่ะ
แน่นะอันเนี้ย แน่นะ
ของสำคัญอยู่นี่
อ๋อ เอาไปหาลินไม่ได้ช่วยถืออะไรเลยเหรอ อ่ะอันบุ๊กเขาไล่เบื้องหน้าลินไล่เบื้องหลัง ห่วงกูที่สุดแล้วกู มัน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ